อยากจะถามว่ามีความรู้สึกไงกับเด็กแว้นบ้างครับ
รู้สึกไม่ชอบค่ะ
ทำไมไม่ชอบครับ
มันเสียงดังอ่ะ มันรบกวน
แล้วถ้าเสียงไม่ดังอ่ะ
เอ้า
เป็นเด็กแว้นปะสมมติ
ก็เป็นปะไม่ตอบไม่รู้อ่ะ
แล้วเรามีการตัดสินใจยังไงว่าไอเนี่ยแว้นไอนี่ไม่แว้นเราเห็นแวบแรกเฮ้ยแม่งแว้น
ดูยังไงล่ะ
ไม่รู้อ่ะ มันก็ดูจากการแต่งตัวปะแบบว่ามันสกปรกอ่ะ
อ๋อ
สกปรกไอ้นี่เด็กแว้นไหมหน้าตาแบบมีรอยส่งรอยสักใช่
ไม่ใช่อ่ะ มันต้องแบบว่า
ผมจะบอกให้นะว่าในเนี้ยมีอยู่คนหนึ่งเป็นเด็กแว้นแว้นตัวพ่อด้วย
หนูก็ไม่รู้
ทีนี้ ถามนิดนึงว่า สมมุติว่าเรามีวิธีการตัดสินจากการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วรถมีส่วนไหม
อืม
คือถ้าไออย่างที่เราจินตนาการเมื่อกี้มันขี่รถอย่างเงี้ยไอ้คันละล้านกว่าบาท
แต่งตัวอย่างนั้นเลยสกปรกสกปรก
แล้วอย่างเออ มันไม่ใช่แหวนอ่ะ
แสดงว่าเราดูจากรถเหรอ
เราดูจากรถสิ
ใช่
แต่งตัวไม่เกี่ยวแล้วเหรอ
เอาแล้วคนขับรถอย่างเงี้ยเขาก็ไม่แต่งตัวแบบนั้นปะ
สมมติเขาแบบมีตังค์แล้วเขาไม่ชอบแต่งตัวดีๆอ่ะแต่ชอบ
เขา
ไม่เคยเห็นอ่ะส่วนมากเห็นก็แต่งตัวดี
รถอ่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับการขับขี่
เอ้ย
เกี่ยวไหม
กับการขับขี่ยังไงอะ
คือแบบว่าสมมุติว่าเราคิดว่าเด็กแว้นเนี่ยแต่งตัวเป็นอย่างนั้นเสียงดังอย่างนั้นแล้วไอ้นี่เสียงดังเหมือนกันไอ้นี่เสียงดังมากเลยนะ
เอาแต่รถเขาเท่กว่าแพงกว่า
ดัง
ก็คือมันก็ไม่แว้นละ
ให้อภัยอ่ะ
อ๋อคือหักล้างอะคำว่าแว้นเลยเท่เพราะความเท่
ใช่ใช่ ใช่
แล้วถ้าสมมติขี่เสียงดังมาเป็นกลุ่มกันบิดกันเสียงดังๆเนี่ย
แบบไหนอะรถแบบไหนอะ
อย่างนี้เลย
อย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็เอออย่างนี้ก็ไม่ว่า
ยกล้อด้วย ยกล้อด้วยยกล้อด้วย
ยกล้อแบบ
ยกฮะอย่างนี้ยกได้ด้วยเหรอ
สมมติยกล้อ
ยกสบายมาก
สรุปว่าเราดูว่ารถเล็กแล้วก็แต่งตัวแนวแว้นๆ
ใช่ใช่
แต่ถ้ามาขี่บิ๊กไบค์ปุ๊บไม่แว้นเลย
มันคนละประเภทอะ
เป็นไงล่ะความเห็นคนสวย เป็นไงล่ะ รถหล่อไม่ผิด
ใช่รถหล่อไม่ผิด
ทำอะไรก็ไม่ผิด อ๋อ
รวยไม่ผิด
รถหล่อ รถหล่อคนหล่อไม่ผิดจบนะ เรื่องเงียบ
โอเคแค่นี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ